คนละบาทสองบาท
แซงมึงก็บ่กินข้าวเช้าเสียเดี๋ยวนี้
หึ
เออเป็นยังกูมากินข้าวเช้า
ก็กินอยู่เล็กน้อย แต่
มามา
มื้อบางมื้อก็บ่กิน
ไอ้
ฮะ
ไปกินแล้ว
กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยปัจจุบันทุกคนมาพบหน้าพบตาแล้วมื้อนี้
เอา
หลังจากที่ห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ย
เอ้าโดนไหนวะเนี่ยอ่าเกอนี่ดีไม่ยังอีก
ต้มไก่กูคิดว่าน้ำหลังจ้าง
เจ้าพ่อทางไม่หักกันซาเด้อนางมือนี้เบิดหน้าที่ของอา
ป้าโทมีโทรทัศน์นำเสีย มีโทรทัศน์นำนี่เด้
รีวิวนะแม่
เออ
รีวิวสองสองชัวร์
โอ้ยถูเอาไว้เลย
เสียเปิดในกูเบิ่งในโทรทัศน์
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยเขามาไก่ซิว ห้าวกระปั่นกระปั่น ไปใช่นี่
ไปหาผู คือเอาเลยเราได้ของมาสาม
อยู่กันนะ
ของหมอนเจ้า
สวัสดีพี่น้องอากาศทักทายสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับ บ่าว Khamseng บ้านนาพี่น้องก็คือมา อยู่ที่ห้านคำแซ่บปากซี่พี่น้องมาซื้อของกินเนาะเอา ไป สู่เซียวกินอยู่ห้องเนาะบ่ฮู้ว่าตื่นหรือยังพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเนาะ ก็ สิถืออ่าวิชา อิหยังว่าเกิดวิชาสะเนาะอ่าเลี้ยงเลี้ยงเขาเซียวเนาะบ่ได้เห็นกระด้นเนาะ บ่ได้บอกดอกว่าสิไปเลี้ยงเนาะมีแต่ว่า อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นตื่นหรือยังมีแต่ว่าสิซื้อเขาไปอยู่ห้องเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็มาแวะซื้อของกินเนาะ แวะซื้ออาหารการกินนี่แหละเขาไปหาเที่ยวอยู่ห้องเนาะคำซี อืมกี่พุ่น กี่พุ่น คำซีก็อยู่ในอยู่ห้องเนาะ เราคือบ่พกไงวะ กี่พุ่นลายเลย ซื้อเอาอ่า ต้มเข้มแล้วก็ อ่าก้อยแล้วก็
ต้ม
อ่าแกงส้ม
มาต้ม
อ่ะต้มเนี่ย เออต้มต้มมาอันนะฮะ
ต้มซีนต้ม
บอกเราว่าใส่คมหน่อยนึง
ใส่โฟม
ฮะ
น้ำไม่ใส่โฟม
อ่ะ ใส่คมหน่อยนึงก็ได้
ทานแล้วโฟม
<laughs> นี่แหละพี่น้องมาแวะซื้อของกินเนาะ แล้วจึงเข้าไปพบพ้อกันอยู่ห้อง บ่ว่าตื่นหรือยังบรรดาเสี่ยวเฮา เจ้าก็หิวคือกันเนาะ
อืม อยากไปดิน อีหยังวะ สาวสักดอยสาวสักแด
ไปพี่น้องไปพบพ้อกันอยู่ห้องเฮาเนาะ
เออ อีกก่อนเขาไปมาเลย
รถมันมา
เอ้า แน่ไปแต่โตบาดนี่ เตะคอหักซะบ่
อ๋อบ่มี
ว้ากูล่างอะไรมามีต้นน้ำกินไง
ดีวะ
นอนละมึง
มามันคือมันเป็นห้างมองเลย นับช่างเราเลย
โอ้ หัวยงก็มา
กูมาถึงมือวะวะ
อืม
มันชื่อยังก็
โอ้ เอาทายกัน
เออ
เอาเฮ็ด
เอ๊ะ
นอนรับ
Khamseng ว่ะ ว้ากูมาถึงมือตัวนี่ โอ้สบายดีท่านผู้ชม
จะไปดิจะไปดิมึงไทยรีบป่ะ
กูไทยอีนี่ยังนี่
ฮะ
กูไทยอีนี่
อีรีบป่ะอีรีบป่ะมึงไทยมึงเองนะฮะ
เออ
ไปสู้ไปนัดพบกันอยู่นอกไปมาพี่
เอาทุกคนเนาะ
ไปไปกินข้าวอยู่หนอกไป
หกอยู่
โอ้ Khamseng มาหากับน้องรัดเนาะ โอ้สบายดีน้องรัด
สบายดี
ป้าบ่เห็นไหนเห็นตาโดนละ
ไปไป
โอ้ Khamseng
สบายดีเพื่อทั้งสองสองเด้อ
มือมือไรแตงมือไรแตงมือไรแตงอ้าว
บ่ได้แต่งนะ
ให้คำตอบเลย มันก็คือ
ก็ประมาณสามสี่ปีพุ่นแหละ
สามสิบปีเนาะ
อืม
บ่หล่นไปบ่
มันบ่โดนปานใดดอกเตรียมตัวไว้โลดประมาณสาม
อาโก
มึงเห็นบอกมาจมลงหาว่า
สี่ปี
เสียนไปอัน ไปนครหลวงฮะ
โอ้ ย
หากบ่ไปก็คืออ่ะไปนะแม่ไปนครหลวงฮะ
เอาเถอะ
ไปยังนครหลวง
ไปเฮ็ดเวีย
เออไปกับจังไปนี่แหละขึ้นมาว่าสิมาลินนั่น
เออ
ไปลูนะบอยไปฮะนะ
วัดโพ
โอ้จะไปวัดผู้
ว่าสิมาลินบุญวัดโพและวิทย์วิทย์วัดโพจะขึ้นไปพูน
โอ้ ที่สิบสี่เจอกันบุญวัดผู้
อืม
เออ
กูสิไปที่สิบสี่
สี่สิมาสิบหกไปเบิดเลยไปทุกมื้อเลย
โอ้
เออผมไป
ว้าวแคมไปต่างอีหนเลย
เอาเถอะเด้อเพิ่ง
ลืมเอาเต้นมา
เพิ่งไปอาบน้ำซะ
ดูอะไรมาแบบโบต่างโต้เนาะ
อืมนี่นะเขาอยาก รถใหญ่ไปนะขอเขาเลยว่าจักบาทเออเปิดเบิ่งได้นะ
เออเปิดเปิดเปิดยังได้นั่งนะว่านนี่มากก็บ่ได้นั่งซะ
โอ้ประแจอยู่ไหน
เปิดเบิ่งได้
บีบแน่สิบีบแน่
แบงแบง
ถ้วยมีบ่เสียอยู่ไหน
ไปบ่ ทุกคนเขา อยากลองเขา
บ่มี
บ่มีกูเบิ่งช่วยนะกูว่ากูก็อยากอยู่เลย
เบิ่งรถอากอยนะ เขาอยากลองเบิ่งรถอากอยนะอยู่ไสแหละกระเจ
มึงสิกินอะไรเสีย
อยู่ใส่มือไผมือมันยุบเอา
รถนะ ครับ เปิดให้คอย
เอามือยุบเอา
กระแจนะครับบ่เห็น
เปิดให้คอยเบิ่งแหน่
เอามากินอยู่เพื่อน
ไปใส่ โอ้ย
เลี้ยวให้มันได้ลิ
ยูทูบเบอร์มาเนี่ย
แม่น
เอ้าคนคือยังคือยังบ่ได้เนี่ยเนาะ
อะคือ
ฮะ
ไอ้บ่ได้บ่เนี่ย
โอ้น้องน้องน้องเออน้องบ่ได้
น้องบ่ได้วะ ตาเซ็งเลยอยู่
เห็นบ่กระแจ
อันน่ะเข้าไปหากระแจยังบ่เห็นอยู่
ทุกคน บ่เห็นคำแสงโดนเติบแล้วโอ้ยคือหอด
เอ อ โตใหญ่เด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
พวกพวกจะก็ยับไปฝุ่นบ่ได้บ่เขาตากแดดนี่
ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่คือเก่าโอ้ยต้องมาตากแดด
เนาะรู้สึกว่าอาลีนี่โตแบบแบบด่วนขึ้นเนาะแบบโตเต็มขึ้นเนาะ
โอ้ยอวด
มีมีศีลมีหนัง
อวดที่แหงแหงนี่
มานะเต็มขึ้นได้
มึงสิ
ไปเฮ็ดอันนั้นสวนมันซอยพ่อเฒ่าเด้
อันนี้ครับแกนี่
ใช่อีกเจ
มึงซีดใช่มึงใครฝึกเลย
โอ้บ่
เอาเบิ่งเอา
โมแมนเนี่ยโมแมนเนี่ย
เอา
ฮะ
ซีดนี่นี่
ก็เลย
เออนั่นแหละ
เอาสิ
อ่ะคือมาปินใส่ตัวเองมานี่
สิ
ซีดพี่ไง เอาดิ
อันนี้เออเบิ่ง
เออ
ได้อยู่เลย
ใส่ใส่บ่นี่
อะไร
มึงไปขึ้นทางนั่นมึงไปขับพูน
โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ โอ้ย
โอ้ยแต่ทางคือ
โอ้ยตีเขาเปลือกด้วย
แท้
แล้วติด
ขึ้นขึ้นรถรถไม่ได้ล่ะขึ้น
ขึ้นไปว่าเชียว
ตีนกูเปื่อนขึ้นได้ตอนตีนเปื่อนนี่
รถนะ เออรถไม่ได้ล่ะขึ้นรถ
จะก็นั่งเลยก็ปัดปัดปัด
เออ
หอดนั่นเลยเชียว
โอ้
หอมเด้อรถมันเลย
มา
ป้าโทมีโทรทัศน์นำเสีย
อ๋อ
มีโทรทัศน์นำนี่เด้
รีวิวนะแม่
เออ
เออ
รีวิวสองสองชัวร์
อะโกยถูเอาไว้เลย
เสียเปิดในกูเบิ่งในโทรทัศน์นี่
ญี่ปุ่นไปวัดญี่ปุ่น โอ้
นี่แนวตัวเปิดมัน
ตัวนี้ตัวตัวนี้ กระแจกระแจ
เออน้องตัวเปิดกระแจก่อน
โทรทัศน์มาเนี่ย
เอ้ามีแล้วโทรทัศน์
อ๋อ
ไป ไปไป
กล้องรถ บัตร
สบายดีทุกคน
ขึ้นมาขึ้นมาเห็นยังไงนี่
โอ้ขึ้นน้ำแน่
โอ้
ล่างอยู่บ่ตีนมือฮะ
ยมาก็เลยจับพี่น้อง
บอ
ป้ายังไง อ
เขาขึ้นบ่ได้บ่
ื ม โอ้ย ไปว่ากี่ไง โอ้สุด ไม่โทรทัศน์ให้เบิ่งอีกเลยเบิ่งนั่งส่งเจ็ดจะมาเลย
ไอ้เพิ่งคือบ่ไปลงลงหยัน
อ่าเด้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 
ดงยัน
ลงแล้วอยู่ไส
อยู่วัดภูเขากล้วย
ท่านแยง
มียันเนาะ
โอ้
อยู่นครหลวงเวียงจันทน์
อยู่นี่คือบ่ลงเว้ย
โอ้ ปลุกเลยพี่ปลุกเลยพี่ ปลุกเบิ้ง
อ่าอามาลาปัท
ว้า มีแวนใช่รถมอนี่
เยราปาดิ
ว่ามีแบรนด์มานี่
เออจังไดเอ้ย
โอ้ย
ค่ายบ่เชื่อตัวนี้ค่ายบ่
ครับเว้ย
คุยยังชื่อแต่ต้นนี้
เออเออเสี่ยวแยก
เอาไป
เออ
แยกแยกโซนขายอยู่วะนี่
เออ
อ่ะมึงอยากได้แวน
คนละอันคนคนละอันเนาะ
อยู่ห้องบ่มีแวน
ได้ปะนี่ โอ้หักเลยโอ้มีบอลกลางแดดนี่นี่มันกันแดดทุกคน ว้า
หักอลีนมันรถอะก้อย
เชี่ยวตัวมันขาดอีนี่รุ่นลิมิเต็ดนี่ขนาดนี้
บริษัทนิวจิต เจ๊งอ้าว
เซ็งมันเจ๊ง
ว้า โอ้
ไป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 
คุณท่านแหละ
หอนเขาไปนั่งกับโบเปิดแอร์ให้โอ้
เชี่ยว เออรถคันใหม่เนาะกูอยากมือแรกเด็กออกนี่
เปิดเพลงให้มันติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยแรง เรียกบ่ได้ออกแรง
สามหกเก้าหกบ้านสุก
เป็นหยังออกตี
มา บื้นบ่เลยออก
นี่แหละ
ดอกมันดอกวัตถุ
มือจะมองนี่มันเสา
เบิ่งสภาพเจ้าของรถ
ไปพี่น้องให้กินข้าวกินน้ำก่อนไปเบิ่งหวยบวงไป
คนชิวๆนะคนคนสบายสบายนี่แหละป้าอลีเรเจอร์กระโดดแล้วเนาะ
พ่อพ่อหยุดก่อนบ่ต้องบ่ต้องตาย
มากับมา
ห้องหก
ระบาท้ายเลยแมน
มาตาย
นี่แม่มึงเสียตีนบ่นี่
เอ้ยคือสิแมน
เพชนากูแล้วนะฮะ
ฮะ
อาโก
อันนั้นแหละเพชรเพชนากูแล้ว
เพชรอะไรนี่ไร
มึงทีมนาดานี่ทีมนาดา
ฮะ
เราเอาเห็ดเลยซะเอา
เพชนากู
ทีมแล้วบ่
มัน แบบเดียวกับยาดมตาโปเชียน
โอ้ยกูละเสียว
ใส่ดมใส่ทาในหลอดเดียวกันทั้งเช็ดหน้าเช็ดตีนนำ
โอ้เสียตีนเลยซะ
นี่แหละตัวเพชร
เอาอย่าว่าไรห่างกินข้าว
กินข้าวบ่
อืม
อะไรคอยคอยสวนาได้บ่
เออไปชวนนาซื้อไป
ได้บ่ เอฟ ซี Khamseng คำแสงบ้านพลีน
เออมันยัง คำ ไอเอฟซีของคำแซงใจดีเดี๋ยวไปไปเอาไม่อยาก
สองตอน
ไม่เอียงนี่
เนี่ย อืมหาพันได้ใครในหนึ่ง
ทางมันทาง
หน้ามันก็มาเท่านี้แหละ
เอ้
อ่า
โอ้ยเขาจานนับอยู่แล้ว ถ้าเขาลงสดเหมือนกัน
ห้าพันห้าพันตัวนี้สิบพันมั้ง
อืม
อืม
ห้า
Let's go out out
สิบพัน
ระวังเด้ออาปูตีนอน
กินข้าวถือว่ากินข้าวเที่ยงแล้วใช่จังโมงเหรอในแปดเก้าโมงโอ้สิบโมง ป้าทุ
สิโมงแล้วบ่ได้เฮ็ดอีหยังอยู่นี่ฮะ
ตื่นตั้งแต่ห้าโมง
ออกมาบ่
บ่ได้เฮ็ดอีสั่ง แต่แม่น่ะบ่ล้างมาบ่ล้างกินเลย
กินกินกิน กินโลกินโล
กินน้ำกันนั่นแหละอันนี้
เออเออกูสิไปช่วยนะครับแป๊บนึง
หัว
กินโลด
ฮะ
หมูนี่เข้าไปอิ่มนะ
พักเลยกูกินอยู่แล้วกู
เออ
เอาอย่าง ตั้งแต่ท้าเดินซ้อเดินซ้อสุดแล้ว
โอ้ยมีแต่ของใหม่เว้ยเท่าไรนี่เว้ย
ฮะ
เท่าไรราคามัน
นี่
นี่เด้อ
ตัวนี้ของโซปนะให้
โอ
อืม้
โกโปแปด
แมนเก้า
โกโปยังเก้า
เก้าฮีโร่
โอ้ โกโปเก่าประมาณสี่ล้านป้ายห้าล้านบ่ ประมาณสี่ล้านเนาะ
จังหวะ
กระบูคือกันเนาะเดาๆเอา
เอฟ ซี เอ้ยอย่าด่าเขาได้แกใส่
โอ้หมูชิ้นเลยแหละ
มั่ว
เอา
นะมั่ว
เอาบวงมาคบกันอยู่ดิ
อัน อันนี้อันนี้มันซื้อมามัน ผาแพร่เช็ดมือมันผอมเลยเนาะ แมน อ๋อมันอยู่กับตัวเลย
อยู่แล้ว
รุ่นลิมิเต็ด
รุ่นอลิมิเต็ดเท่าไรเอ่ย
เราต้อง
แบบเช็ดมือก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้
ปะแคลมาบ่
บริสบายที่ช่วง Khamseng ใช่ไหม
เขียวหมู
สบายดีเด้อท่านผู้ชมเด้อคำซีวัดพิน
เออนะยังบ่ทันบ่ทันได้สบายดีซะ
บ่ได้ได้สบายดีเนาะของยานี่
บักลีกับบุกมาตั้งแต่อนาบุกกูนอนอยู่ แบบบ่ตั้งโต๊ะตั้งรักยังนะ
อืม
มึงก็บอกแน่ว่ากูจะไปหาได้เชียว
บัว
มาบอกกันเหรอ
อันนี้มาชกกระปกเลย
มาแต่เมืองปทุมพร
ปทุมพรแม่แม่มา
อืม
แบบ
มาจากเมืองปทุมพร
แบบบ่ได้เตรียมนะเลี้ยวเลยนะ
น่าสมมุติหัวใหม่วะ
เรียวเรียว
ใช่เลย มอน่ะมามามา
มามามา
พุละบาทนี่พุละบาท
มาเริ่มมาเริ่มกินข้าวมาเริ่ม
เป็นยังแสงมึงคือบ่กินข้าวเช้าเสียเดี๋ยวนี้
สองบาทนี่ หึ
เออเป็นยังกูมากินกับสาว
ถือกล่อง
ก็กินอยู่เล็กน้อยแต่
มามา
มื้อบางมื้อก็บ่กิน
ไอ้
ตื่นสวย
ฮะ
ไปกินแล้ว
กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยประตูทุกคนมาพบหน้าพบตาแล้วมื้อนี้
อืมเอา
หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนพี่น้องเอ้ย
เอ้าโดนไหนวะเนี่ยอ่าเจอนี่ดีไม่ยังอีก
ต้มไก่กูคิดว่าน้ำหลังจ้าน
เป็นไง
เฮ้ยมึงมา บ่เชื่อ
อาจารย์
เกลือมาใส่
เอ๊ะกินมั้ง
แล้วน้ำรัก
โอ้บังไฟหลาน
เออกูบางกัน
แบบมือมันมือมันบ่ดีมันอยากฉูด
ต้องใช้
ตัวนี้ดิ
แต่มึงมั้ง
กูว่าต่อเกลือจะไปสูงแต่ยังบ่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 เข้มนะ
ใช่ใช่จะต้ม
จะมักไปแม่
เอาไปทีม
เล็กเกลือในแบบนี้ แลนดูดิ
แซ่บปะ
สั่งเอาเกลือมาใส่หน่อยหนึง
บ้า
น้าในบวง
ใส่ลายเลย
มาเกลือกัน
เกลือ
อืมหัวกระหาย
เขาลืมนี่มันยังดอกเขาเห็ดเขาลืม มันไล่คนเห็ดนะ
ขอกินน้ำเด้อ
กินกิน
มาแต่จังหวะนิดนึงนะ
อืมจุหน่องมามามา
จุอะไรอีก
มาเพื่อ
บักบอกหาไข่ไก่นี่ ไก่ไปบอกอามาให้หมูกิน
ได้ธุรกิจอันน่ะ ไข่ไก่เดี๋ยวนี้
เจ๊ง
ฮะ
เจ๊ง
แบกไข่ไก่แบบนี้แหละบอกอามาให้หมูกิน
น้อยบอกมาให้ น้อยไปเอามาให้
โอ้โห
ทุกอย่าง
ไปฝากแต่ไม่เท่า
ใส่ใส่เกลือเขาเขาต้องใส่สิได้เนี่ย
เดี๋ยว
เอามันคือลาบเหรอ
กูมาบ่ได้
เออไหลอยู่ไหลอยู่
ได้
ใส่ เกลือเกลือมึงแกงแกง
ไก่มันบ่ไข่บ่
ไป
มันบ่ไข่มันก็เซิร์ฟเอง เซิร์ฟแต่เมียบ่ได้ดอกหมอ
โอ้จะมาขู่เจ้าก็หรอ
กูเชิงไหนก็เชิง
ไว้พ่อเสือกเองเสือกเนาะ
แต่มันแหวนนอนนอนน้ำจับไว้แสดงว่ามันเรื่องไก่มันเด้อ
กูอยากได้ไส้พันธุ์นั่นทั้งอ่าอันนั้นสวรรณเขต
ไก่นี่ เอาแบบ
ผู้ใดผู้
ห่างคนดูเท่านั้นแหละ
อยากหาหมูหาคู
โอ้อิ่มนะ
อันนี้เชิงไห้
กินเหรอ
อยากหาหมูหาคูไปเชิงไห้นี่แหละ
เออกูสิแก้ไขให้ได้อยู่คันอยู่ไกลกันบ่ได้แก้อยู่แล้ว
โอ้อันนี้พ่อพอลวกเนี่ย
ฮะ
พอลวกวะเนี่ย เอาแล้ว
ไอ้พันธุ์นี่ตีเก่งดีแต่
กลางคืนได้ยินเสียงยากยากมึงจะลุกมาได้
แค่นี้แหละมันบอก
เนี่ยคันกูเฮ็ดนะกูเซิร์งให้กูตื่นเช้ามาจะไก่มึงตายเบิดของ
มันไป
ใส่เหี้ยสิว่าปอบกินอีกแล้วเนาะ
มันจะบอกหอดคอ
บ่ได้ดอกให้บางนาเซิง กูอยากมากินไก่เลย
โอ้ได้ดูขนาด
เกลือเกลือหอมถึงก่อน คือปั่นข้าวเหนียว
ห้องแล้ว
บอสตัวนี้เนี่ยจะกัดเกลือคำหนึ่ง
อืม
แซ่บ
นี่แหละพี่น้องไว้เนาะหมู่คู่ห่างหายกันไปด้วยมาหากันคือเก่าพี่น้องความหักความแพงนะนี่แหละคือคำสุภาษิตมันว่าเนาะ
หักแพงแบะมึงเนี่ย
จงหักแพงกันคือจังข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ยายเพ่แตกมั่งคือจังน้ำถือข้าวเหนียวเห็นว่า
เอาเลย
ว้าว
มาเชยพี่น้อง
บอกว่ากูจะอิ่มเขาเลย
มาเป็นบรรพับ
ก่อน
เดี๋ยวจะตบให้
ไปจังโมง
จะหน่อยนี่เลยอาบน้ำเลยไปเลย
อืมโทรถามมัน
เรียกบอก
ไม่นะ
อย่ามันบ่อย่า
อ๋อคนไล่ก็เป็นจะไปเฮียนน้อยไงคือแบบ
คนร้าย
สมมติจะไป
คนร้ายคนน้อยเดียวก็
มันนั้นจะไปถ่ายคอนเทนต์แบบกับตั้งรีวิวเลย
ทางใหม่ หักกันซาเด้อนาง มือนี้เบิดหน้าที่ของอายสุดทาง
ยังไหม
คนใหม่ ที่บ่แม่นอาย เจ้า มันดอกบัวได้
กับสู้ๆพี่น้องหลังอ่าอาหารเที่ยงเนาะก็มากินข้าวกินน้ำนกันสามัคคีพี่น้องโมโคบ่ได้เห็นกันดนประมาณ เจ็ดแปดเดือนเนาะ
แม่น
เออกับอาลีกับไอ้ายหัวยองเฮานี่ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนพุ่นแหละบ่ได้พอกันเนาะ
เห็นกันเลย
นะครับทีมงานคำศรีอาก้อย คำคำผาน
แบงค์ชาแนล
แบงค์ชาแนล แล้วก็บี้ อะไรวะ
สกา
เบียงฮอ เออเนาะนี่แหละทีมงานเนาะเนาะกลับมาผมมาพอกันมื้อนี้ก็เป็นมื้อสัน เออมื้อสันวันดีพี่น้อง เนาะโดนพอกันเถื่อกะมวนซืนที่ห้าพี่น้องหลายคู่หลายคนเนาะทีมงานเฮานี่แหละ อ่า ยกยกยก เอามาอีกบ่เอามาอีกบ่อ่านทางล่างอ่านทางล่าง
เจ้
เออ
มาอย่างนี้
เป๊ปซี่ก็บ่ได้กินน้ำหมู ยังมันเมาแม่ยัง
อันนี้ยังท่านผู้ชม
บ่มากูอ่านอ่านก่อน คอมเมนต์เข้าก่อน
อ่านคอมเมนต์เบิ้ง
ยังไง
อาจจะสบนนับเป็นบ่
คำสีอาบน้ำแน่แน่ ขอให้มึงอาบน้ำเจ้า เอาแล้วบ่ ให้คอเพลงพี่น้องให้คอเพลงบ่ได้ให้มาเว้าเรื่องอาบเรื่องอาบยังดอก เออนี่นะเนาะลาบานูนเนาะพุ่นน่ะเนาะ จัดมาเลย
Khamseng บ้านนากันแล้วกันเด้อ
เห็นอะไร
แม่นบ่
ที่เธอลำลา เอาแล้วพี่น้องก็จะได้
กูว่าห้องกูว่าห้องยังสิบ่ติดลิขสิทธิ์
อำลาพาจากนะพี่น้องเนาะ
ห้องยังสิบ่ติดลิขสิทธิ์
บ่ติดบ่ติดเพราะว่าบ่ได้ถือป้า วักหนึ่งนี่บ่มีจักคำว่าบ่มีจักวักว่าสิถือนี่ไปเลย
YouTube จับบ่ได้
อืม ไอ้พี่น้องก็จะอำลาพาจากนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาเยี่ยมมวลซื่นกับหมู่กับครูพี่น้องบ่ได้พอกันโดพี่น้องก็ไปติดตามคลิปต่อไปเนาะมื้อหน้าพี่น้อง
เอาน้ำก่อน
สำหรับอ่าคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊าย
บ๊ายบาย
จุกรู
See you again พี่น้อง
Let's go yeah ไปไปอาบน้ำเมื่อ
<laughs> เขาหมิ่นบอกให้มันไปอาบน้ำไปไหม
โอ้
ทหารทหารน่ะทหารดาว
คิมมี่ ว่าจะได้ไปแก้สูงมัน
เอา
มีแค่ใจดวงเดียว